วันนี้แฮมจะมารีวิวนะครับหนึ่งในโรงแรมที่สวยที่สุดในชีวิต แล้วก็แพงที่สุดในชีวิตเหมือนกันครับ ที่นี่คือ Bürgenstock นะฮะอยู่บน Lake ลูเซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งจะบอกว่าทุกอย่างมันคือบ้าไปแล้วมัน private มากๆนะครับ พอเราไปถึงที่เรือนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าแล้วก็นั่ง First Class แล้วก็สามารถนั่งรถรางขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นแขกโรงแรมเท่านั้นถึงจะนั่งรถรางอันนี้ขึ้นมาได้เนี่ยคือต้องเสียตังค์ที่แบบ let's say ว่าแบบห้าร้อยถึงพันหนึ่งซึ่งมันแพงมากๆนะครับเพื่อขึ้นมาที่นี่ ซึ่งพอเรามาถึงนะครับก็จะมีเครื่องดื่มให้เราสามารถสั่งได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือสั่งไปเลยนะครับ จะกินกี่แก้วก็ได้ ซึ่งแฮมก็กินไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องตั้งสติไว้ยังไม่ให้เมาเพราะเดี๋ยวเดินเต้นต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นราคาสำหรับคนที่ไม่ใช่แขก แล้วก็นี่ครับพอฝากกระเป๋าเลยเสร็จเรียบร้อยก็คือนั่งเรือกลับมานะครับ ที่เมืองลูเซิร์นนะครับ ก็เที่ยวกินอะไรไปนะครับเนี่ยก็ซื้อเลอดารัชอะไรก็ช็อกโกแลตวันนั้นไปนะครับมีแข่งบอลพอดี คือตื่นเต้นมากๆนะครับสักพักหนึ่งกลับมาโรงแรมครับผม ก็จะมีพี่พนักงานนะฮะเดินมาส่งเราที่ห้องนะครับ ซึ่งห้องนี้เป็นห้อง ห้าหมื่น บาทนะครับทุกคนแต่ว่าก็เห็นวิวภูเขานะครับ ยังไม่เห็นวิว lake แต่ก็คือสวยมากๆแล้วครับทุกคน อันนี้ครับมาดู facility กันนะฮะก็คือนี่นะครับบรรยากาศห้องมันอยู่แค่นี้แหละ และอันนี้นะครับคือวิวแบบส่วนกลางโรงแรมนะครับเห็นวิว Lake ลูเซิร์นวิวที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วอันนี้ก็คือตัวของห้องอาหารนะครับที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือห้องอะไรแต่เดินมันจะแบบงงๆแล้วแบบโหทุกคนมันโคตร fairy tale อะและนี่นะครับก็คือวิว Lake ลูเซิร์นแบบเต็มๆอยากจะ pan กล้องให้ดูอีกรอบคือมันแบบ <tsk> มันเวอร์มาก เดินไปอีกไม่ไกลไม่ไกลนะครับก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ของโรงแรมนะครับซึ่งไม่มีคนมาเดินดูเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่จะบอกว่ามันดีมากมันคือประวัติตั้งแต่ก่อตั้งโรงแรมเลยอะแล้วนี่นะครับก็คือจะเป็นโซนของฟิตเนสนะครับจะบอกว่าฟิตเนสของที่นี่คือแบบโคตร taste ดีอะคือไม่มีคนเลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับคือเปิดเพลงของบลูยังไคนะครับสำหรับวัยรุ่น TikTok นี่บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะฮะ taste ดีแบบสุดๆถ่ายลง ไอ จี ได้ถัดไปนะครับจะเป็นตัวของคอร์ตเทนนิสที่บอกเลยว่าสวยมากครับทุกคนแล้วก็ยังไม่พอนะฮะมีตัวของโรงหนังให้ด้วยซึ่งสามารถหยิบป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็หยิบพวกเครื่องดื่มเนี่ยกินฟรีได้แบบไม่อั้นเลยถัดมานะครับจะเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของโรงแรมเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากโซนของสปาและสระว่ายน้ำนะครับจะบอกว่ามันเห็นวิว Lake ลูเซิร์นแบบสามร้อยหกสิบองศาคือมันเวอร์มากนะครับแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นตัวของสปานะครับซึ่งสวยมาก อันนี้เป็นโซนของห้องอาหารเช้านะครับส่วนตัวแฮมว่าธรรมดาไปนิด พอทานข้าวเสร็จเนี่ยจะมี activity ทำแบบเยอะมากนะครับแฮมเลือกมาตีกอล์ฟกับให้นมวัวเมื่อกี้ไปนะครับก็คือบอกเลยว่าสุดยอดมากนะฮะใครมา Lake ลูเซิร์น ห้ามพลาดครับ